ครับ สวัสดีครับ ผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับ คลิปนี้จะมาเว้าเรื่อง การเลี้ยงงัวครับ มีพื้นที่อยู่5 ไร่ จะเลี้ยงงัวได้จักโต แล้วก็จะแบ่ง จักไร่ปลูกหญ้า จักไร่เฮ็ดคอกงัว มื้อนี้เดี๋ยวผมมาเว้าสู่พี่น้องฟังครับ ครับ คลิปนี้ก็ จะเว้าสู่ฟังแบบคร่าวๆครับ เพราะว่า หญ้าผมบ่ทันได้ปลูกครับ แต่ว่าผมแบ่งสัดส่วน พื้นที่ปลูกหญ้าแล้วก็พื้นที่เลี้ยงงัวพื้นที่เลี้ยงไก่ไว้แล้วเรียบร้อยครับ ส่วนพี่น้องที่มีพื้นที่บ่หลาย พื้นที่มีอยู่ประมาณ5 ไร่ประมาณนี้4 ไร่5 ไร่ก็ให้พี่น้อง แบ่งปลูกหญ้าก่อนอันดับแรกถ้าจะเลี้ยงงัวก็ปลูกหญ้าก่อน แบ่งปลูกหญ้าจัก2 ไร่3 ไร่ครับเพราะว่า งัวเราจั่งจะได้กิน อิ่มครับแล้วก็จั่งจะ ครบรอบในการตัดของแต่ละหญ้าครับ แบ่งปลูกหญ้าจัก2 ไร่ครับปลูกหญ้าเนเปีย2 ไร่ แล้วก็ปลูกหญ้าลูซี่หรือว่าปลูกหญ้าแพงโกลาจักไร่หนึ่งครับ ส่วนสองเหลืออีก2 ไร่นี่ก็เฮาก็ เฮ็ดคอกงัวแหน่เฮ็ดเรือนเฮาแหน่ เฮ็ดเถียงแหน่ประมาณนี้ครับ นี่ครับพื้นที่ของผมมี5 ไร่ ตอนนี้คอกงัว ก็จะต่อไปอีกครับนี่ต่อไปด้านนั่นแหละครับนะ ส่วนหม่องปลูกหญ้าผมก็ นี่งานแรกนี่ก็เป็น ปลูกข้าวโพด ปลูกข้าวโพดแล้วส่วน ป่ามันสำปะหลังนี่มีอยู่ประมาณ2 ไร่ ก็จะเอามันออกแล้วก็จะปลูกหญ้าเนเปียทั้ง2 ไร่เลยครับนี่ครับ เพราะว่าหญ้าเนเปียมันจะให้ผลผลิตหลายกว่าหมู่ครับ หญ้าเนเปียหญ้านรกจักรพรรดิประมาณนี้ครับจะ ให้ ผลผลิตหลายครับ ส่วนโปรตีนของแต่ละหญ้าก็สูสีกันครับ ส่วนด้านล่างก็จะปลูกเป็นพวก ข้าวโพดคือกันครับข้าวโพด นี่ครับ ผมก็จะแบ่งปลูกข้าวโพดประมาณไร่หนึ่งนี่แหละ รวมกันแล้วปลูกเนเปียเพราะว่าเนเปียบ่ทันได้ปลูกแต่ว่าคาดว่าจะปลูก2 ไร่ครับเนเปีย เนเปีย2 ไร่เลี้ยงงัวได้ประมาณบ่เกิน20 ตัวครับ แต่ว่าเราต้องมีน้ำมีปุ๋ยให้มัน ใหญ่มันงามเร็วครับจั่งจะทันกิน อยู่ในนี้ก็ มีงัวอยู่16 ตัวครับทั้งแม่ทั้งลูก ครับอีกตัวหนึ่งก็อยู่พุ่นครับตัวที่16 พื้นที่ผมตอนนี้ก็ ซุ่มเหลือก็เหลืออยู่ครับเหลืออยู่ประมาณไร่หนึ่งครับคุณ เป็นคอกเฟืองแล้วก็ หญ้าเนเปียที่ปลูกไว้ถ้าขยายพันธุ์ครับ หญ้าหวานก็มีครับ นี่ครับ พี่น้องท่านใดสนใจเลี้ยงงัวก็ ผมแนะนำให้พี่น้องปลูกหญ้าก่อนเด้อครับปลูกหญ้าก่อน ให้ปลูกหญ้าก่อนแล้วก็หญ้าใหญ่ก็จั่งซื้องัวครับ คอกงัวก็เฮ็ดแบบบ้านๆนะครับแบบนำผมนี่ก็ได้นี่ คอกงัว เฮ็ดแบบบ้านๆนี่ก็ได้ครับนี่ หมื่นกว่าบาทครับ12,000 13,000ถ้าใส่ยูคาก็จะ ประหยัดกว่าหลายครับถ้าใส่ยูคา เบิดนี้ก็พื้นที่5 ไร่ครับ เลี้ยงงัวได้10กว่าตัวเกือบ20ตัวพุ่นละครับ ถ้าเราจัดการดี วางแผนไว้ ดีมันก็เลี้ยงได้หลายครับ นี่ครับทั้งเบิด ก็ว่าจะเอาเขามาอีกครับหาเก็บเงินหาเงินได้ก่อน ให้มันได้จัก10แม่พันธุ์ ก็พอครับปีนี้ เหลืออยู่2แม่เหลืออยู่แม่หนึ่งหรือ2แม่ครับก็ถึง10แม่พันธุ์ครับ10แม่บอก เป็นงัวไทยนะครับซื้อง่ายขายคล่องเลี้ยงง่ายกินง่ายครับ พื้นที่ ก็จะต่อไปอีกครับพุ่น ต่อไปอีกจากข้างนี้ต่อไปทางพุ่นอีกอยู่ประมาณ10เมตรครับจะต่อไปประมาณ10เมตร บ่10กับ8เมตรประมาณนี้แหละครับ เพื่อจะให้งัว ย่าง ให้ได้หลายที่สุดครับ ครับ การวางแผนนี่เป็นสิ่งที่สำคัญเลยครับถ้าวางแผนดี ก็มีไส้ไปก็ครึ่งแล้วครับมีไส้ได้หลายกว่าครึ่งหนึ่งแล้วแน่นอนครับ เลี้ยงงัวอาจจะประสบความสำเร็จครับถ้าวางแผนไว้ปลูกหญ้าก่อนปลูกหญ้าแล้วแล้วก็ว่าหญ้างามแล้วแล้วเราก็เฮ็ดคอก กะว่าหญ้าใกล้พอเกี่ยวเราก็ซื้องัวเข้ามาเลี้ยงครับบัด นี่ครับ ประมาณนี้ครับเลี้ยงงัว มีพื้นที่5 ไร่นี่เลี้ยงงัวได้บ่เกิน20ตัวครับ แบ่งการปลูกหญ้าไป3ไร่ พื้นที่ ปลูก คอกงัวประมาณ ไร่หนึ่ง แล้วก็ พื้นที่ใช้สอย เฮ็ดเถียงนาหรือว่าเฮ็ดเรือนนี่ก็ประมาณไร่หนึ่งเฮ็ดหม้องจอดรถเก็บของอิหยัง ประมาณนี้ครับ5 ไร่นี่เราก็เลี้ยงได้สบายๆเลยครับ เจาะบาดาลเฮ็ดหม้องพักน้ำต่อไปนี้ผมก็จะเฮ็ดหม้องพักน้ำด้วยบัดนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวรอชมครับใส่ปูนนี่นะครับก่อขึ้นเอาเฮ็ดหม้องพักน้ำ เฮ็ดเป็นสระน้อยครับ แล้วก็เทพื้นบัด ใช้โซลาร์เซลล์ดันน้ำขึ้นมาแล้วก็เอา เครื่องสูบน้ำดันใส่หญ้าครับมันจะ แห้งเครื่องสูบน้ำมันแห้งหลายมันจะแห้งกว่า พวกใดพวกอันนี้อยู่ครับ ใส่น้ำมันเบนซินเอาก็สิเบิดบ่หลายครับแล้วก็สิน้ำก็สิทั่วแปลงหญ้าเร็วครับ เห็นอยู่นี่ก็กินหญ้าเนเปียครับเนเปียบด เนเปียบด บ่หลายแถวครับเอามาให้กิน กินมื้อละ4สอบครับยามมื้อเช้าก็กินแต่ฟางครับลดกากน้ำตาล ยามมื้อแลงมาก็ให้กินหญ้าเนเปียนี่แหละครับยามมื้อแลงมากินหญ้าเนเปีย กิน4สอบก็พอครับเบิดนี่ นี่ครับแถวนี้กิน4สอบครับ กินพออยู่ได้ไปก่อนครับเพราะว่าหญ้ามีหน่อยครับหญ้ามีหน่อยเพราะว่าตอนนี้ผมก็ท่าห้ำนี่ครับก็เลยให้เนเปียไปก่อน กินพอบ่ตายไปก่อนครับกินพออยู่รอดครับ บ่ได้เฮ็ดให้อ้วนให้หยังดอกครับแต่กินพออยู่รอดพอได้เคี้ยวเอื้อง ประมาณนี้แหละครับ ที่ให้เนเปียนี่ก็ผมว่าเนเปียให้ผลผลิตหลายก็เลยปลูกเนเปียครับ คือพื้นที่ผมมันมีหน่อย ก็ต้องปลูกเอาเนี่ยมันให้ผลผลิตหลายเฮาก็จังจะอยู่รอดครับถ้าไปตามกระแส นำหญ้าแนวอื่นที่ว่าสำบายสำบายนี่มันก็ตามได้อยู่ครับก็ดีอยู่ครับแต่ละหญ้ามันมีข้อดีข้อเสียของแต่ละหญ้าครับ ผมจะยกตัวอย่างเนเปียครับข้อเสียก็คือ ได้เอามาสับครับ ข้อดีก็ได้ผลผลิตหลาย ผลผลิตหลายกว่าหมู่เลยล่ะครับ ตระกูลเนเปียนี่ตระกูลอ้อย ผลผลิตจะหลายกว่าทุกหญ้าครับ การปลูกก็แบบเดียวกันนะครับใส่น้ำใส่ปุ๋ยคือกัน แต่อีกอย่างก็เป็นแพงโกลาแพงโกลานี่ข้อดีก็คือ ตัดสดให้กินเลยบ่ได้มาบดครับ แต่ข้อเสีย คือ ต้องมีพื้นที่ต้องมีที่ดิน หลายๆครับมีที่ดินต้องหลายครับ ถ้าเลี้ยงงัว20โตนี่ พื้นที่ปลูกแพงโกลาก็ต้อง20ไร่ครับ จังจะกินครบรอบครับ ครบรอบเดือนเพราะว่า มัน ความโป่งเร็วโป่งช้านี่ก็ขึ้นกับการดูแลพร้อมครับ อันนี้ครับข้อดีข้อเสียก็สิประมาณนี้ครับพวกหน้าลูซี่หน้านี่ก็คือกันครับประมาณนี้ก็คือกันครับ ต้องปลูกหลายต้องมีพื้นที่หลายครับประมาณนี้ ก็เปรียบเทียบประมาณนี้ครับข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป ที่แน่ๆคือข้อดีมีเบิด ทุกสายพันธุ์ครับหญ้าดีทุกสายพันธุ์ครับ แล้วแต่ผู้ใดมักครับ มีหลายองค์ประกอบครับ แต่ผู้ใดมักแบบใดก็เอาแบบนั้นแหละครับพี่น้อง มันก็เว้ากันบ่ได้ดอก คือมักไผมักมัน แต่ว่า ซาเห็นคนปลูกอะมีเนเปีย มีแพงโกลานะครับ มีหญ้าลูศอกลูซี่ประมาณนี้แหละครับ คนเขาเจ้าปลูก ส่วนมากฟาร์มใหญ่ๆเขาเจ้าจะปลูกเป็นเนเปียกับแพงโกลาครับ ฟาร์มใหญ่ๆเขาเจ้าจะใช้รถซอฟตัดถิ่มขึ้นรถตัดถิ่มขึ้นรถเลยครับ นี่แหละครับ เอาสำหรับมื้อนี้ก็ มีเรื่องเล่า ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นนำครับ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ผมเว้าผิด ประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนำครับ เว้าบ่ค่อยเก่งครับ ลางเทื่อก็คิดได้ก็เว้าไปโลดก็อาจจะถูกแหน่บ่ถูกแหน่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม เรียกกล้วยมากินนะ ไปเอากล้วยมากินนะ เอามาสามอัน